สวัสดีค่ะ รวมพันไม้บ้านสวนริมคลองค่ะ เจอกับแบ่งปันบอนสีสวยๆอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกันรอบวันอังคารค่ะ วันอังคารที่ ที่สี่นะคะ วันอังคารที่สี่เดี๋ยววันนี้คลิปรอบวันนี้จะมีรอบส่งในวันวัน วันพฤหัสนะคะ ของรอบนี้เดี๋ยวแจ้งค่าส่งก่อนเลยที่สวนค่าส่งเมาเมาห้าสิบบาทเหมือนเดิมค่ะ ราคาเดิมแล้วก็จะมีเบอร์โทรติดต่อคือศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง ห้า สาม สี่ แปด สอง นะคะ เบอร์นี้เพิ่มไลน์ได้ ใครที่ว่าเพิ่งผ่านมาเห็นของช่องที่สวนก็เพิ่มไลน์ไว้ได้เลยนะคะ เผื่อว่าวันไหนมีคลิปวันไหนที่มีไม้ที่สนใจจะได้ทักกันได้ไวๆอะค่ะ หรือว่าใครไม่สะดวกแอดไลน์ก็โทรมาได้เลยนะคะ ดูรายการไม้ของวันนี้หรือว่าจะย้อนดูคลิปก่อนๆ ถ้าสนใจต้นไหนสอบถามต้นไหนก็โทรเข้ามาได้นะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งเบอร์คือ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง ห้า สาม สี่ แปด สอง แต่บางช่วงเนี่ยแม่คะอาจจะไม่ได้รับโทรศัพท์นะคะ เพราะว่าบางทียุ่งทำไม้อยู่ในสวนเนี่ยจะไม่ได้พกโทรศัพท์อะค่ะ บางช่วงก็อาจจะยุ่งๆหน่อย เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของที่สวนไว้ด้วยนะคะ มีพันไม้บอนสีสวยๆมาแบ่งบอนสีแปลกๆบอนสีเก่าๆบอนสี เอ่อโบราณโบราณแบบนี้ค่ะ ที่สวนจะชอบสะสมตัวเก่าๆ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ วันนี้ว่ามีต้นไหนมาแบ่งบ้างของรายการวันนี้ มีทั้งไม้หลักสิบแล้วก็มีไม้กระถางหกด้วยนะคะ ตรงมุมนู้นจะเป็นกระถางหก กระถางหก กระถางแปดรู้สึกว่าจะมีต้นหนึ่งวันนี้ ต้นไซส์ใหญ่ แล้วก็อันนี้จะเป็นไม้ไม้ไซส์เล็กนะคะ อันนี้เป็นไม้ไซส์กระถางสี่นิ้วหมดเลย เอ่อสามสิบห้าบาทนะคะ ไอ้ตรงที่อันนี้นะคะสามสิบห้าบาท มีทั้งหมดก็หนึ่งถาดสองถาดสามถาดค่ะสามถาดสามสิบห้าบาททุกต้นเลย เอ่อเดี๋ยวถ้าสนใจต้นไหนก็หาปากกามาจดนะคะแม่ๆถ้าสนใจต้นไหนสำหรับใครที่ว่าเพิ่งเริ่มเลี้ยงหรือว่าเพิ่งเริ่มทดลองอยากเลี้ยงบอนสีดูก็เอาแบบนี้ไปก็ได้ค่ะ เพราะไม้บางต้นนี่ก็เป็นไม้แบบ ไม้หัวยุบ ไม้ตั้งแต่ปีก่อนนะคะแต่เขายุบไปก็เพิ่งโผล่อย่างเช่นต้นเนี้ยเนี่ยอันนี้สมประสงค์อันนี้หัวเขายุบไปนะคะ ตั้งแต่ไม้ปีก่อนแล้วเนี่ยแล้วก็เพิ่งโผล่มาใบเดียว แต่ไม้จำพวกนี้คือมีหัวแล้วแข็งแรงไม่ตายค่ะ ยังไงก็ไม่ไม่ตายแน่นอน เพราะว่าเขาเป็นไม้ข้ามปีมาแล้ว แต่ว่า เหมือนผ่านร้อนผ่านอากาศที่ว่าแบบร้อนจัดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ไม้ก็เลยยุบไปยุบไปก็โผล่ขึ้นมาใหม่ พอมีฝนเขาก็โผล่แทงโหลดขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้ที่รายการสามสิบห้าบาทว่ามีต้นไหนบ้างเตรียมปากกาไว้จุดเลยค่ะแม่ๆ เผื่อว่าใครที่ว่าผ่านมานะคะ อยากทดลองเลี้ยงบอนสีลองสั่งไปเลี้ยงดู ไม้จำพวกนี้คือ แข็งแรงแล้วค่ะกระถางเล็กก็จริงแข็งแรงแล้วพาไปแต่งฟอร์ม up size ใหม่เดี๋ยวเขาก็สวยพลึบขึ้นเลยอะค่ะไม้จำพวกนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะต้นแรกอันนี้ก็เป็น ม่วงยลดาค่ะอันนี้เป็นยลดาชมพูม่วงยลดานะคะแสงมันไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะเห็นชัดไหมเพราะว่าเนี่ยลงคลิปตอนเที่ยงพอดีเลยเดี๋ยวตอนเย็นเผื่อว่าฝนจะตก ช่วงนี้ฝนจะชอบตกตอนเย็นๆนะคะนี่ยลดานะคะอันนี้สามสิบห้าบาทนี่ไม้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ต้นต่อไปเลยอันนี้เป็น อสูร อสูรเพตราค่ะหรือว่ายักษ์หน้าแดงนะคะนี่อันนี้ก็สามสิบห้าบาทเหมือนกันอสูรเพตราจะมีสองต้นนี่มีอันนี้มีอีกกระถางหนึ่งเนี่ยเป็นไม้ยุบหัวมีหัวแล้วก็โผล่ขึ้นมาเป็นสองหน่อแบบนี้ก็มีนะคะนี่อสูรเพตราเขาอาจจะฟอร์มอาจจะไม่ค่อยสวยแต่พาไปแต่งฟอร์มใหม่แล้วสวยทุกต้นเลยค่ะบอนสีโตไปเนี่ยสวยทุกต้น อสูรเพตรานะคะมีสองต้นแล้วก็ต้นนี้อันนี้ก็ยุบพึ่งโผล่ต้นนี้จะเป็นขุนพล ขุนพลอาสาศึกค่ะขุนพลอาสาศึกเนี่ยไม้ยุบมีใบเดียวนะคะใบเดียวเพิ่งโผล่ขึ้นมาขุนพลอาสาศึกมีต้นเดียว แล้วก็ ต้นนี้ต้นนี้จะเป็นปู่เมฆค่ะปู่เมฆเขาจะเป็นไม้เก่ากัดกัดเม็ดสีชมพูขาวแดงนะคะเม็ดสีของเขานี่ปู่เมฆนะคะ มีมาหนึ่งต้นปู่เมฆเจอมาต้นหนึ่งแล้วก็ต้นนี้อันนี้เป็นไม้ไม่ทราบชื่อนะคะที่สวนไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร ป้ายมันหายป้ายมันมีอะค่ะแต่ว่าชื่อมันหาย <laughs> ชื่อมันลบไปแล้วเพราะว่าเป็นไม้ปีก่อนนู่นโผล่มีเป็นกอมีสามสี่ต้นเลยค่ะนี่ก็เอาไปสามสิบห้าบาทเหมือนกันนะคะอันนี้ ไม่ทราบชื่ออันนี้ บอนเก่าไม่ทราบชื่อ นี่สามสิบห้าบาทเหมือนกัน แล้วก็ต้นนี้เงินทองนาคค่ะอันนี้เงินทองนาคเงินทองนาคนี่ก็มีเป็นหัวไม้หัวเหมือนกันมีสองต้น นี่เอาไปแต่งฟอร์มไล่ฟอร์มใหม่ก็สวยเหมือนกันเลยค่ะแบบนี้ยิ่งต้นแบบนี้มันจะแข็งแรงดีอะค่ะอันนี้เจ้าหญิงมัตสุรีค่ะมัตสุรีนี่ สามสิบห้าบาทเหมือนกัน แล้วก็ต้นนี้ต้นนี้จะเป็น ทรัพย์เจริญค่ะทรัพย์เจริญไม้ป้ายนี่ทรัพย์เจริญ นี่รากไม่รู้รากหญ้าหรือว่ารากบอนนะคะเพราะว่าเมื่อกี้อยู่ทั้งหญ้าทั้งบอนก็อยู่ เต็มกันไปเลยในกระถางนี่ทรัพย์เจริญ แล้วก็ต้นนี้อันนี้เศรษฐีสุพรรณค่ะเศรษฐีสุพรรณมีใบเดียวนะคะเพิ่งโผล่มา นี่อันนี้โหลดใหม่กำลังจะมาเศรษฐีสุพรรณ สามสิบห้าบาทรับไปแบบคุ้มๆเลยค่ะไม้บางต้นก็โตแล้วค่ะอันนี้เป็นทวีลาภทวีลาภตัวนี้จะออกหน้าเขียวๆม่วงๆค่ะนี่ทวีลาภ อันนี้ก็เพิ่งโผล่มา แล้วก็ต้นนี้ต้นนี้เป็นหนุมานเชิญธงค่ะอันนี้หนุมานเชิญธง นี่ เส้นสะพานชัดเลยนะคะหนุมานนี่ก็จะเด่นที่สะพานนี่หนุมานเชิญธงมีอยู่ต้นเดียวนะคะ แล้วก็มาถาดนี้ถาดนี้อันนี้จะเป็นคุณหญิงค่ะอันนี้คุณหญิง นี่คุณหญิงหนึ่งต้นนะคะมีมาหนึ่งต้นคุณหญิงแล้วก็อันนี้เป็นลิงค่ะลิงลินลิงนินละนนค่ะแม่ค้าลิ้นพันกันแล้ว ลินนินละนนค่ะอันนี้เป็นลิงหน้าชมพูออกม่วงๆนะคะนี่นินละนน สามสิบห้าบาทเหมือนกันอันนี้เป็นไม้กาบกาบป้ายอันนี้กาบป้ายศรีนครค่ะ ชื่อว่าศรีนครศรีนครนี่เอามาแบ่งเหมือนกันนี่เขาป้ายแดงป้ายเขียวนะคะเป็นบอนกาบ ศรีนครนี่มีมาสองต้นต้นนี้ยังไม่เคยเอามาแบ่งนะคะอันนี้เอามารวมให้ในรายการนี้ด้วยที่สวนพึ่งทำจำนวนได้ศรีนครนี่สามสิบห้าบาท แล้วก็ต้นนี้ไม้ กัดเม็ดสวยอีกต้นหนึ่ง ธาตุบางแก้วค่ะธาตุบางแก้วกระถางสี่นิ้วก็สามสิบห้าบาท ส่วนต้นนี้อันนี้จะเป็น เอ่ออันนี้จะเป็นปีกินนารีค่ะปีกินนารีปีกินนารีก็สามสิบห้าบาทนะคะปีกินนารีนี้รู้สึกว่าจะมีสองสามต้นนะคะได้อยู่ปีกินนารี แล้วก็ต้นนี้อันนี้สมประสงค์เนี่ยเป็นไม้ไม้หัวยุบเพิ่งโผล่ไม้ปีที่แล้วนะคะ นี่สมประสงค์ก็สามสิบห้าบาทเลี้ยงตั้งฟอร์มให้สวยๆนี่สวยเลยเขาจะสีชมพูสวยต้นนี้สมประสงค์สามสิบห้าบาท ส่วนต้นนี้จะเป็นเทพเทวฤทธิ์ เทพเทวฤทธิ์ นี่มาดูกันโตเมื่อกี้โทรศัพท์ค่ะ อันนี้เป็นเทพเทวฤทธิ์นะคะเทพเทวฤทธิ์ก็ให้ไปสามสิบห้าเหมือนกันป้ายสวยเลยต้นนี้เทพเทวฤทธิ์สามสิบห้านี่ แล้วก็ต้นนี้อันนี้จะเป็นไม้ผ่าปีที่แล้วค่ะที่สวนผ่าเสนคำเมนเสนคำเมนแต่ว่ามันออกมาไม่ป้ายมันออกมาแบบเนี้ยป้ายนิดเดียวแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็เป็นโฟมกอเลยนี่มีมันมีสองต้นเลยนะคะเนี่ยมีสองต้นในกระถางเป็นไม้หัว ยุบไปแล้วก็โผล่มาเป็นหัวสองต้นเนี่ยเสนคำเมน ไม่รู้ต่อไปใบต่อไปมันจะป้ายอีกไหมนะคะแต่เนี่ยใบนี้ได้มานิดนึงนี่เสนคำเมนแดงที่ที่สวนเรียกเสนคำเมนแดงไปก่อนเออต้นนี้ก็สามสิบห้าบาทนะคะถ้าเขาไม่ป้ายก็สวยนะคะแบบแดงทั้งใบแบบนี้เอาไปเลี้ยงแบบเป็นฟอร์มโกได้เลยมันเป็นมีสองต้นเลย แล้วก็ต้นนี้ต้นนี้จะเป็น ลาหูอมจันทร์ค่ะเนี่ยใบนี้มีตำหนินะคะ ลาหูอมจันทร์เป็นไม้หัวนะคะเนี่ยไม้หัวโตแล้วแล้วมีโหนแล้วด้วย เอาไปตั้งฟอร์มใหม่นะคะลาหูอมจันทร์ แล้วก็ ต้นนี้ฮองเฮาค่ะฮองเฮา หนอนแอบแทะใบและฮองเฮาฮองเฮาต้นหนึ่งแดงสวยเลยค่ะฮองเฮาแล้วก็ตัวนี้เป็นม้าในตับพุทธประวัติม้ากันตะกะค่ะอันนี้เป็นม้ากันตะกะต้นโตเลยค่ะนี่ม้ากันตะกะ แล้วก็ ต้นนี้จะเป็นยักษ์กุมภกันค่ะกุมภกันนี่เป็นไซส์สูงนะคะอันนี้เอาไปแต่งตัดใบก็ได้หรือว่า ถ้าไปแต่งตัดใบตั้งฟอร์มใหม่ให้เขาแทงโหลดใหม่ น่าจะกัดสีสวยมาแล้วค่ะอันนี้เขาอยู่ที่ร่ม ฟอร์มก็เลยยาวแล้วก็สีก็เลยจางไปหน่อย นี่ยักษ์กุมภกันนะคะหนึ่งต้น แล้วก็นี้เอาอันนี้ก็เป็นปีกินนารีอีกต้นหนึ่งค่ะ ส่วนต้นนี้ ต้นนี้จะเป็น เพชรเจ็ดสีค่ะเพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีอันนี้กัดเม็ดสวยเลยแต่ต้นนี้ยังยังไม่ป้ายนะคะไม่แน่ใจป้ายไหมเห็นไหมออกด่างๆนิดๆนี่เขายุบหัวไปแล้วก็เขาเพิ่งผู นี่เพชรเจ็ดสีนะคะ แล้วก็ต้นนี้อันนี้เป็นดาบพระนเรศวรค่ะดาบพระนเรศวรก็ให้ไปสามสิบห้าบาทเอามาจัดปูสามสิบห้าเหมือนกันอันนี้ ดาบพระนเรศวรจะมีสองต้น เนี่ยค่ะดาบพระนเรศวรจะมีสองต้น แล้วก็ต้นนี้อันนี้จะเป็น โสนลักค่ะอันนี้โสนลัก โสนลักใบโหกนะคะต่อไปตอนโตเนี่ยจะออกชมพูละเลือสวยเลยค่ะใบก็จะทรงใบใบโหกนี่โสนลักมีมาสองต้นนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไก่ช่วงนี้เขาหาไก่กันเยอะมากเลยค่ะไก่แบบเป็นกระแส อันนี้จะเป็นไก่ ต้นนี้น่าไม่แน่ใจว่าเป็นไก่ฝรั่งหรือไก่เศรษฐีนะคะพอดีป้ายมันหาย น่าจะเป็นไก่เศรษฐีค่ะไก่เศรษฐีมากกว่านี่ไก่เศรษฐีนะคะ มีมาสองต้นไก่เศรษฐีนี่ สามสิบห้าบาทนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น หลวงพ่อพูนค่ะหลวงพ่อพูนก็สามสิบห้าบาทเอามา เอามาจัดให้สองกระถางค่ะหลวงพ่อพูนสามสิบห้าบาท แล้วก็ต้นนี้จะเป็น พันท้ายนรสิงห์ค่ะอันนี้เป็นพันท้ายนรสิงห์ก็สามสิบห้าบาทเหมือนกัน พันท้าย พันท้ายก็มีสองต้นเหมือนกันค่ะนี่สองต้นเหมือนกันสามสิบห้าบาท แล้วก็ จะมีเท้าโกไสค่ะเท้าโกไสแสงมันแดดมันเข้าแล้ว นี่เท้าโกไสนะคะเท้าโกไสก็สามสิบห้าบาทเหมือนกันแล้วก็มีต้นโน้นปีกินนารี นี่อันนี้ก็จะเป็นรายการสามสิบห้าบาททุกกระถางเลยนะคะใครสนใจต้นไหนก็ทักเข้ามาได้เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นมันจะมีไม้กระถางหก อีกนิดนึงค่ะนี่อันนี้จะเป็นไซส์กระถางหกนิ้วไซส์ใหญ่บางต้นก็ เออเป็นไซส์แม่แม่แล้วนะคะบางต้นก็กำลังจะตั้งแม่ได้อันนี้มาดูต้นนี้ก่อนเลยต้นนี้จะเป็นมนกิติยาค่ะมนกิติยาต้นนี้เอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะมนกิติยาไซส์ใหญ่นะคะนี่กระถางหก มนกิติยาหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ ต้นนี้ต้นนี้จะเป็นกระเบนแดงค่ะกระเบนแดงไม้เก่าต้นนี้เอาไปหนึ่งร้อยบาทกระเบนแดง กระเบนแดงหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีมาต้นเดียวค่ะ แล้วก็ต้นนี้จะเป็นไม้ป้ายไม้ป้าย ปิ่น ปิ่นปทุมค่ะอันนี้เป็นปิ่นปทุม ปิ่นปทุมป้ายแดงนะคะนี่ป้ายแดงแบบนี้เลยปิ่นปทุมนี่เอาไปหนึ่งร้อยบาทค่ะปิ่นปทุมหนึ่งร้อยบาทอยู่ในกระถางหกแล้วนะคะอันนี้หนึ่งร้อยบาท นี่ปิ่นปทุม แล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นไมยราบคลองเมืองค่ะไมยราบคลองเมือง โตแล้วนะคะเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยเคยทำคลิปที่ว่าให้ดูต้นแม่แล้วก็ผ่าทำจำนวน ตอนนี้โตโตแล้วนะคะไมยราบคลองเมืองนี่ ไมยราบคลองเมืองต้นนี้มีโหน่แล้วด้วยค่ะนี่มีโหน่ มีต้นแม่หนึ่งต้นแล้วก็มีโหน่กัดสีชัดแล้วนะคะต่อไปเนี่ยใบก็จะยาวไมยราบคลองเมืองเนี่ยใบยาวแล้วก็ ป้ายแดงแบบนี้เลยค่ะ ไมยราบคลองเมืองนี่เอาไปต้นนี้เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบเทมโหนไปด้วย ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะตอนนี้เขายังกัดสีไม่เต็ม ใบจะยาวสวยยิ่งโตใบยิ่งยาว แล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นใต้พิภพค่ะใต้พิภพใครรอใต้พิภพอยู่บ้าง ใต้พิภพเป็นบอนมีหูแต่ตัวนี้จะเป็นตัวหน้าเขียวหน้าเขียวเม็ดแดงค่ะสวยอีกแบบหนึ่งค่ะ ใต้พิภพ มีมาแบ่งสองต้นวันนี้จะเป็นต้นหน้าเขียวเม็ดแดงต้นนี้บางต้นหูข้างล่างเนี่ยจะโตกว่าเกือบจะโตกว่าใบข้างบนอีกนะคะดูอันนี้ขนาดต้นไซส์เล็กนะคะนี่หูเริ่มมาแบบนี้เลยใต้พิภพนี่ใต้พิภพเอามาแบ่งสองต้นนะคะวันนี้ เอาไปที่ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้เป็นไซส์ใหญ่ไซส์เริ่มกัดสีแล้วนะคะไซส์กระถางหกนิ้วนี่ สองร้อยห้าสิบบาทใต้พิภพ มีมาแบ่งสองต้น นี่ เขาจะมีทั้งแข้งมีทั้งหูเลยต้นนี้สวยแล้วก็หายากด้วยค่ะต้นนี้ใต้พิภพนี่ ใครชอบไม้แปลกๆนะคะสะสมไม้แปลกๆก็ตัวนี้ก็เก็บได้ค่ะนานๆจะมีมาแบ่งสักครั้งหนึ่งนะคะทำจำนวนได้ค่อนข้างช้าเพราะว่าหัวมันเล็กค่ะไม้ไม้แบบนี้หัวมันจะเล็ก แล้วก็ต้นนี้ต้นนี้ก็เป็นไม้แปลกอีกต้นหนึ่งหลวงพ่อแช่มค่ะ หลวงพ่อแช่มต้นนี้จะไซส์เริ่มกัดสีแล้วนะคะไซส์กระถางหกนิ้วเริ่มกัดสีวันนี้มีมาแบ่งให้สองต้นนะคะ หลวงพ่อแช่มเดี๋ยวจะให้ดูต้นต้นตอนตูกัดสี นี่ให้ดูหลวงพ่อแช่มนะคะนี่หลวงพ่อแช่มตอนตูนะคะเขาจะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ นี่เลยค่ะหลวงพ่อแช่มตอนโตเขาจะเป็นแบบนี้แล้วก็เขาจะมีแบบเนี่ยตรงที่ใบตรงเนี้ยเขาจะมีเหมือนงอนขึ้นมาเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะเนี่ยที่สวนเคยเลี้ยงต้นโตถึงขนาดนี้เลยนะคะแต่ว่าผ่าตามจำนวนต้นแม่แล้วก็เขายุบไป เนี่ยเขาจะมีแบบงอนๆขึ้นมาตรงเนี้ยค่ะ นี่นี่นี่หลวงพ่อแช่ม สวยนะคะต้นนี้ นี่ แต่ก็วันนี้มีต้นนี้มาแบ่งนะคะไซส์ก็เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะหลวงพ่อแช่มหลวงพ่อแช่มใครชอบไม้แปลกๆน่าสะสมอีกต้นหนึ่งอันนี้เอาไปที่ หลวงพ่อแช่มเอาไปที่สองร้อยบาทค่ะไซส์ใหญ่นะคะอันนี้เป็นไซส์ใหญ่กระถางหกนิ้วเลย หกนิ้วลากทะลุเอาไปก็ เอาไปเลี้ยงต่อสักใบสองใบเนี่ยน่าจะกัดสีเต็มแล้วค่ะหลวงพ่อแช่มนี่ ใครชอบไม้แบบ โทนแปลกๆนะคะ กล้องมันไม่ค่อยค่อยจะ โฟกัสสีให้เลยค่ะ นี่ สวยมากนะคะต้นนี้ตอนโต แม่ค้าก็อยากให้เห็นต้นโตๆ <laughs> นี่มีมาแบ่งสองต้นนะคะหลวงพ่อแช่มนี่สองร้อยบาทต้นนี้ก็เริ่มสีเริ่มมาเนี่ยต่อไปหงอนเขาจะเนี่ยตรงแดงๆตรงเนี้ยค่ะตรงที่แดงๆเนี่ยเขาจะมีหงอนขึ้นมาเลยมีหงอนขึ้นมาทุกใบนะคะ เนี่ยเหมือนต้นนี้ก็เหมือนกันเลยเนี่ยเขาเลยเริ่มมีตุ่มแดงๆเข้ามาแล้วแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีหงอนโผล่ขึ้นมาตรงเนี้ย แปลกดีอะค่ะเป็นไม้ที่แปลกที่สวนเห็นเห็นแบบ เลี้ยงแล้วเห็นแล้วโอ้ยมันเออต้นนี้มันแปลกมันมีหงอนขึ้นมาแบบ สวยดีอะค่ะนี่ต่อไปก็เป็นต้นนี้อันนี้จะเป็นปู่ฤาษีตาไฟค่ะวันนี้มีมาต้นเดียวต้นนี้เหมือนจะออกป้ายด้วยนะคะเนี่ย ปู่ฤาษีตาไฟ ต้นนี้เอาไปที่สองร้อยบาทค่ะวันนี้ไซส์กระถางหกนิ้วมีมาแบ่งต้นเดียวนะคะปู่ฤาษีตาไฟ สองร้อยบาทแล้วก็ต้นนี้ต้นนี้เพิ่งเอามาแบ่งรอบแรกเลย พญาพญากุมพีค่ะพญากุมพี เอ่ออะไรอ่ะเขาเป็นจระเข้อาคมอะค่ะรู้สึกว่าเขาจะตั้งอิงมาจาก จระเข้อาคมพญากุมพีนะคะต้นนี้เอาไปที่สองร้อยบาทเหมือนกันพญากุมพีไม้หายากนะคะต้นนี้ยังมีจำนวนน้อยอยู่เหมือนกันนี่ สีใบก็จะกัดแบบนี้เลยบางใบก็จะป้ายเขียวแดงนะคะ พญากุมพี เนี่ย แล้วก็มี โหนด้วยแถมโหนด้วยต้นนี้ได้ ต้น ใหญ่ต้นหนึ่งแล้วก็มีโหนต้นหนึ่งคุ้มเลยค่ะพญากุมพีมีมาต้นเดียวนะคะ แล้วก็ต้นนี้อันนี้จะเป็นพระเจ้าเสือค่ะพระเจ้าเสือพระเจ้าเสือนี่เอาไปหนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะนี่หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช้กระถางหกนะคะเริ่มกัดสีแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนต้นนี้นาราทัศน์ค่ะนาราทัศน์หนึ่งร้อยบาทมีโหนด้วยอันนี้มีมีแถมต้นลูกโหนไปด้วย กระถางห้านิ้ว มีโหนแถม แล้วก็อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเพชรค่ะอันนี้บอนอันนี้ตัวนี้นานและตัวนี้เหมือนหลวงพ่อแช่มนู่คือบอนบอนปีที่แล้ว ส่วนอันนี้หลวงพ่อเพชรบอนบอน มีมานานแล้วต้นนี้เอาไปที่เจ็ดสิบบาทค่ะหลวงพ่อเพชรเจ็ดสิบบาทบอนกาบเหมือนกัน ส่วนต้นนี้นะคะอันนี้จะเป็นบอน ใบหอกใบหอกลูกไม้นะคะยังไม่มีชื่อแต่สวยลูกไม้ต้นนี้สวยนี่สีก็จะเข้มแบบนี้เลยค่ะ นี่ ใบหอกต้นนี้เอาไปที่ อืมต้นนี้เอาไปที่ใบหอกต้นนี้เอาไปที่ หนึ่งร้อยบาทแล้วกันค่ะลูกไม้นะคะยังไม่มีชื่อแต่สวย ใครชอบแบบใบหอกสีแบบเนี้ยเก็บได้เลยค่ะสวยต้นนี้ หนึ่งร้อยบาท แล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้หลวงพ่อพูนค่ะหลวงพ่อพูนต้นนี้เอาไปที่ หลวงพ่อพูนต้นนี้เอาไปที่ เจ็ดสิบบาทค่ะนี่เอาไปที่เจ็ดสิบบาทหลวงพ่อพูนเจ็ดสิบ ส่วนต้นนี้ ร้อนนะคะตอนนี้ หาหาที่ร่ม ต้นนี้จะเป็นหงดารุณค่ะหงดารุณเอาไปที่เจ็ดสิบบาทค่ะนี่หงดารุณเจ็ดสิบ นี่มาดูอันนี้กันต่อนะคะเมื่อกี้ร้อนขยับขยับต้นไม้อันนี้จะเป็นซับบรรจงค่ะซับบรรจงต้นนี้เอาไปที่ ซับบรรจงใส่กระถางห้านิ้วแล้วนะคะนี้เอาไปที่ซับบรรจงนี่เอาไปที่ หนึ่งร้อยบาทค่ะซับบรรจงต้นนี้เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะนี่ ซับบรรจงหนึ่งร้อยบาทนะคะมีมาต้นเดียว แล้วก็ต้นนี้เป็นชุมพูพานค่ะชุมพูพานใบป้ายใบโหกป้ายนะคะนี่เขาจะป้าย ชมพูเขียวใบโหกทรงโหกแบบนี้เลยค่ะชมพูพานต้นนี้เอาไปที่แปดสิบบาทค่ะนี่เอาไปที่แปดสิบ แล้วก็ต้นนี้จะเป็นไม้เก่าอีกต้นหนึ่งหนุมานนะคะหนึ่งในหนุมานหนุมานอาสาค่ะต้นนี้หนุมานอาสา อาสาต้นนี้เอาไปที่ หนุมานอาสาต้นนี้เอาไปที่ เออ แปดสิบบาทแล้วกันค่ะอันนี้เอาไปที่แปดสิบบาทหนุมานอาสา นี่ต้นเทดั้งเดิมเลยนะคะต้นนี้หนุมานอาสา แล้วก็อันนี้จะเป็นไม้เก่าอีกต้นหนึ่งไม่ค่อยมีใครเอามาขายนะคะไม่ค่อยเห็น เออเขาชื่อพญาเสือดำค่ะต้นนี้พญาเสือดำนี่เขาจะกัดเม็ดขาวแบบนี้เลยพญาเสือดำต้นนี้ไม้เก่านะคะต้นนี้เอาไปที่แปดสิบบาทค่ะพญาเสือดำ นี่อันนี้ก็เพิ่งโผล่มาของที่สวนเนี่ยยุบไปเพิ่งโผล่ ไม้เก่าเลยต้นนี้แล้วก็ต้นนี้จะเป็นพระนางสุจิตราค่ะพระนางสุจิตรา ต้นนี้จะเป็นใบโหกสีส้มนะคะต้นนี้เป็นไม้ไม้จดเมื่อ เมื่อปีหกห้าหกหกเนี่ยค่ะต้นนี้พระนางสุจิตราต้นนี้ เอาไปที่เดทมันมาแล้วค่ะต้นนี้เอาไปที่ต้นนี้พระนางสุจิตราหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วกันค่ะอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบไซส์กระถางห้านิ้วนะคะนี่กัดสีแต่ต้นนี้กัดสีเต็มกัดสีจัดมากเลยค่ะ แล้วก็ต้นนี้ต้นนี้เป็นพระแม่สุรัสวดีค่ะพระแม่สุรัสวดี นี่เขาจะเป็นใบป้ายแบบนี้เลยคนละตัวกับเออนางสุชาดานะคะเขาจะคล้ายๆกันแต่คนละตัวกัน พระแม่สุรัสวดีต้นนี้เป็นฟอร์มกอมีโนแล้วนะคะนี่มีโนแล้วพระแม่สุรัสวดีต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทแล้วกันค่ะหนึ่งร้อยบาทพระแม่สุรัสวดีค่ะนี่ก็จะเป็นใบป้ายปื้นๆแบบนี้เลยนะคะคล้ายๆกับนางสุชาดาแต่คนละตัวกันค่ะไม่เหมือนกันตัวนี้ที่ก้านก็จะมีเส้นสะพานเส้นสะพานเสี้ยนยาวๆอะค่ะ นี่ แล้วก็ต้นนี้ ต้นนี้จะเป็นไม้เก่าไม่ทราบชื่อค่ะอันนี้ที่สวนได้มาในนามไม้เก่าเดี๋ยว ขยับก่อน ที่สวนได้มาในนามไม้เก่าไม่ทราบชื่อนะคะเนี่ย ไม่รู้ชื่อเหมือนกันว่าชื่ออะไรใครใครพอจะเคยเห็นบ้างไม่รู้ต้นนี้นี่ไม้เก่าไม่ทราบชื่อนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นโฟมโกเลยมีมีโนมีโน รู้สึกว่าเออจะสองโนหรือสามโนไม่แน่ใจนะคะนี่แต่เป็นต้นแม่อยู่ต้นหนึ่งเนี่ยต้นแม่เขากัดสีสวยมากเลยค่ะต้นนี้ นี่ ไม้เก่าไม่ทราบชื่อฟอร์มโกต้นนี้เอาไปที่ เอาไปที่สองร้อยบาทนะคะเอาไปที่สองร้อยบาทนี่เป็นฟอร์มโกไม่ทราบชื่อ นี่ ไซส์กระถางหกนิ้วเลยนะคะเนี่ย สีก็จะสวย กัดแบบนี้เลยอันนี้โหนเขาก็ให้สีสวยแล้วนี่ แล้วก็ต้นนี้สุดท้ายน่าจะสุดท้ายแล้ว ตอนแรกว่าจะหยิบคุรุอีกต้นหนึ่งมาต้นใหญ่ ยังไม่หยิบมา อันนี้จะเป็นคุรุเทพบุตรหน้าเขียวค่ะอันนี้เป็นหน้าเขียวไซส์กระถางหกแล้วนะคะไซส์ใหญ่เริ่มกัดสีแล้วนี่ไซส์ใหญ่ขนาดนี้เลย เนี่ยใบนี้เริ่มสีเริ่มมาแล้วเดี๋ยวใบต่อไปน่าจะเริ่มกัดสีเต็มคุรุเทพบุตรไซส์กระถางหกนิ้วนะคะต้นนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่ นี่วันนี้มีไม้มาประมาณนี้นะคะใครสนใจต้นไหนเพิ่มเติม ก็สอบถามมาได้นะคะหรือบางทีวันนี้อาจจะยังไม่ได้มี ไม่ได้หยิบมาแล้วก็เผื่อว่ารอต้นไหนอยู่ก็สอบถามมาได้นะคะเผื่อมีเพราะบางต้นมันอาจจะเป็นไซส์เล็กไซส์สี่นิ้วไซส์หกนิ้วมันมีกระจัดกระจายบางต้นก็เพิ่งอัพกระถางไปแบบนี้ค่ะแต่ก็ ถ้ามีต้นไหนที่พอส่งได้ก็สอบถามกันเข้ามานะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง ห้า สาม สี่ แปด สอง แอดไลน์ได้โทรได้นะคะเบอร์นี้สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะขอให้ช่วงนี้บอนเริ่มแบบ ขึ้นมาที่ยุบยุบก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ ทุกคนก็น่าจะแบบเลี้ยงกันแบบมีความสุขแล้วค่ะ เลี้ยงบอนช่วงนี้แบบมีสีสันมากคนเลี้ยงบอนช่วงนี้ นี่สำหรับวันนี้ก็ ฝากกดติดตามคลิปไว้ด้วยนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณทุกๆคนเลยที่ ให้การอุดหนุนสนับสนุนของที่สวนนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ